เย็บเป็นเข้าถ้ำคราวนี้ถ้าเป็นเข้าถ้ำก็คือเราจะต้องเอาด้านถูกขึ้นมาโอ้ยโทษลูกเย็บด้านถูกก่อนลูกอันนี้คือด้านถูกด้านถูกสีผ้ามันจะเข้ม
เดี๋ยวก็ถูกด่า
อันนี้มันจะดู
ด่าไม่จบ
ไม่เดี๋ยวก็ไปขอบอ๋อพี่ตาขอบคุณนะคะซื้อนี้ถ้าเกิดจะเอาขอบต้องตัดขอบออกก่อนนะ
มึงจะซวยอะไรวะติด
ถ้ามีขอบตัดขอบออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผ้ามันจะไม่พอ
วะ
คือตรงนี้ประมาณ 7-8 นิ้วเว้นไว้เลยไม่ต้องเย็บซิป
เว้นไว้เลยไม่ต้องเย็บ
ไม่ต้องเย็บซิปตัวนี้คือเว้นไว้ได้เลยเพราะว่ามันจะป้ายมาปิดหมดมัน
นิ้ว
เป็นนิ้วลูกคราวนี้พอถึงตรงนี้เราก็เย็บด้านถูกกับด้านถูกตะเข็บเล็กๆอย่างเงี้ยแหละเย็บไปแค่นิดเดียวเว้นตรงนี้ไว้เสร็จใช่ไหมตรงนี้เราก็เย็บไปก่อนลูกเย็บเล็กๆอย่างเงี้ยแหละแล้วก็พอเราเย็บเสร็จเราก็พลิกด้านผิดมาเย็บ แล้วก็กลับด้านถูกออกมาอันนี้คือขั้นที่หนึ่งคือเย็บตะเข็บเข้าถ้ำก่อน เอาที่ผ้าเป็นชิ้นเนี่ยมาต่อกันก่อนให้เป็นวงกลมนี่คือหลักการของมัน วัดสิคะก็ถึงบอกว่าต้องตัดขอบเอวออกมาก่อนนั่นแหละพี่เอาความยาวที่พี่ต้องการแล้วพี่ตัดขอบเอวออกมาก่อน
เผื่อ
เผื่อเย็บไว้เซนเดียว
ไว้ใส่ เผื่อ
ถ้าพี่เอาเท่านั้นก็เท่านั้น
ขำอะไรวะ
ไปเดี๋ยวจะได้ทำขั้นที่สองต่อ
ถ้าเจออย่างนี้โดนเดินออก
พอคราวนี้เราก็กลับมาที่ด้านในอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อมตะเข็บให้มิดแต่ว่าอันนี้พี่รัดเราต้องตัดตะเข็บออกอีกเพราะว่าอันนี้มันหนา เราก็พับตรงนี้แล้วเราก็เย็บล็อกลงมาเนี่ยเขาเรียกเข้าถ้ำแล้วก็จบเลยพอจบเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ตรงนี้ที่เราแหวกเอาไว้ เนี่ยตรงนี้คือมันเป็นซิปใช่ไหม สมมุติว่าซิปมันจะอยู่ประมาณเส้นนี้แหละเราตีว่าเส้นนี้เราตีว่าเส้นนี้เดี๋ยวเราจะเย็บล็อกมันอย่างนี้ล็อกไว้คราวนี้เราก็มาวัดถุงเนี้ยว่าเท่าไหร่ เนี่ย ถุงเนี้ยเท่าไหร่หมายถึงว่าความยาวของมันเท่าไหร่อ่ะคราวนี้พอเราสวมปุ๊บเนี่ยพี่ลองสวมก่อน เดี๋ยวให้ดูให้สอนก่อนว่า เราจะป้ายไงเราลองสวม
วันนี้อาจารย์ขออนุญาตค่ะ
จ้าโอ้ซิปมาดูนะลูกซิปไอ้20 ล้านนั่นไงเราต้องดูว่าเราจะป้ายเท่าไหร่อันนี้จะอยู่ตรงนี้ใช่ปะคราวนี้จริงๆล่ะเราสามารถวัดจากคนได้แต่มันต้องขึ้นกับหุ่นก่อนจับไว้ตรงนี้จับแค่นี้
ตรงกลางเลยป่ะ มันอยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ด้านหน้า
มันอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะจับไว้ก่อน เข็มกัดกิน
แทงคุณแล้วทำกันแทงคุณแล้ว
น่าสงสาร
เอาเข็มกัดทางเหรอ
เข็มกัดจะน่ารักอย่างนี้
อุ้ย มันสั้นไปไหม
ถ้าเป็นหุ่นเราก็ทำกับหุ่นอย่างนี้แหละแล้วเราก็ ดูว่าเราจะพาดเธอถนัดพาดข้างไหนโอเค นี่ นี่ อันเนี้ยอยู่อย่างนี้เห็นปะ
ตรงกลาง
จากตรงกลางก็ได้จะเอียงมาหน่อยนึงก็ได้แล้วตรงนี้มันจะเป็นตัวป้ายแบบนี้หนูต้องดูว่ามันจะป้ายประมาณนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะต้องเห็นปะเห็นปะดูนะตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ พอเราได้ตำแหน่งให้เราจับแล้วมันเป็นอย่างนี้เพราะตรงนี้เราต้องเข้าขอบด้วยกันอ่ะโอเคหนูแค่เอาจุดนี้แหละพอหนูได้จุดนี้ปุ๊บอ่ะหนูเอาออกเอาออกเลย ที่เหลือคือคำนวณเกต เอวเขาเท่าไหร่ก็เอาเกตเข้าเท่านั้น
เอาส่วนที่ป้ายออกมา
ถูก อันนี้คือเอาส่วนที่ป้ายออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าป้ายเท่านี้ แล้วก็ตัดเข็มหมุดหรือนาวไว้ลูก และที่เหลือเราก็คำนวณว่าวัดจากเนี่ยไปถึงอีกข้างนึงรอบเอวเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็วัดรอบเอวเราแล้วก็คำนวณเกล็ด แล้วก็เย็บไปเลย แต่คราวนี้ที่จะให้สวยคือข้างหลังที่ครูบอกถ้าข้างหลังไม่เก็บกลางหลังคือไม่สวยเพราะฉะนั้นต้องยึดเส้นหนึ่งเป็นกลางหลังแบ่งจากตรงนี้ได้ เย็บไป คราวนี้เดี๋ยววัด
กลางหลังคือ
คือตรงเนี้ย
ต้องมีตะเข็บ
ถ้าไม่เก็บตรงเนี้ยถ้าไม่มีเกล็ดมันจะไม่สวย
ต้องมีเกล็ด
ต้องมีตรงนั้นอ่ะ
เพื่อให้มันแนบหลังเหรอ
อันนี้เราก็ได้ตรงนี้แล้วเราก็วัดนี่วัดจากนี่นะ อ้อมมาถึงนี่เลย ถึงจะได้ว่าเราจะต้องคำนวณเกล็ดเท่าไหร่จากนี่จากนี่อ้อมมาถึงนี่ แล้วก็มาลบกับเอวเราสมมติว่าเราลบแล้วอ่ะวัดสิวัด อันนี้คือตามหลักการแต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจ
วัดเอวเหรอคะครู
วัดนี่
วัด
เดี๋ยวแกฉันยังไม่เอาฉันยังไม่เอา
วัดหมดเลยเหรอ
วัดหมดเลยเหรอครับ
วัดหมดเลยเนี่ยวัดตรงเนี้ยถึงเนี่ยก็ต้องวัดอ้อมสิลูกก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือที่เหลือจากที่แก
วัดอ้อมหมดเลยเหรอ
อ๋อที่
จะทำเอว
หักที่ใส่ซิปออกใช่ไหมคะครู
Yes sir
ที่ใส่ซิปออก
แล้วก็วัด
อันนี้พี่จะใส่ซิปเหรอ
ไม่มีซิปแค่ครู
ไม่มีซิป
ไม่มีซิปแต่ว่าหักที่มันเป็นตรงนี้ออก
ใส่ อืม
ไป 1.80
เมตร 80
มก็คือ 1.180 และเอวเราเท่าไหร่วัดที่ร้อยเท่าไหร่เอาวัดให้เพื่อน เอาแน่นๆ เราก็จะเฉลี่ยให้ได้ทุกเกต
ปกติใส่ถุงแค่ไหนอะ นี่แหละนี่แหละ
เอาแน่นๆลูกแน่นๆแน่นๆเท่าไหร่89 87เท่าไหร่
7
เอามาลบกัน สมมติว่าลบกันอันนี้เหลือ3อันนี้เหลือ0
หนึ่ง
ไม่อันนี้9 93 93ใช่ไหม นี่นะนี่เหลือเนาะยืมมาเป็น1ใช่ไหมนี่เหลือ7ใช่ไหม อ๋อคิดที่เลข
อะไรนะ
7ลบ8 ก็คือ 17ลบ8ได้9
7 ลบ8
17 ลบ 8 ใช่ใช่
93ได้ป่ะ 93เกตละ4ไอเกตละ3
เกตละสามกี่เกตคะ
แล้วก็หาร 3ไม่มันได้
อาหารหมดเลย
หารหมดเลย3 3 9 3 1 3
31
31ใช่ไหม
ใช่
ถูกไหมเกตละ3ก็ 31 31จุด
31เกต 31เกต
31
มึงจะตกใจทำไมก็ใหญ่สักขนาดนี้ เอาไปลบกันก่อน
งงอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนแกเอาเหลือ93ทั้งหมดเหลือ93ที่พี่ก็จะหลวมเนี่ย93นึกออกไหม ก็นี่ไงเอวเขา 87ไอเนี่ยเราวัดได้ 180 ก็ไม่เอาไงก็เมื่อกี้หักไปแล้วไง
แต่ตรงนี้เรา ไม่แต่ตรงนี้เราไม่เอาแล้วไม่ใช่หรอ หักอะไร
หักลบไปแล้วไงเนี่ยหักลบไปแล้วได้แค่ถึงตรงนี้แกอย่าลืมตรงนี้ต้องมี เพราะอีนี่มันแค่ป้ายอย่างนี้
งงมาก
ไม่งงตรงนี้หายไปแล้วก็คือวัดจากนี่มาถึงแค่นี้แค่นี้ไม่ได้มารวมนี่นะ
ไม่ทบ
วัดจากนี่มาถึงแค่นี้เนี่ยมัน 180คราวนี้มันเหลือทั้งหมด93ใช่ไหมตีว่าเราจะเอากี่เกตอ่ะ1
ยาว ใช่
2ข้างหน้า4ข้างๆอีก2 6 6แล้วนะข้างหลังอีก1ใหญ่ เท่าไหร่
หน่วยหนึ่งใหญ่เป็นเจ็ด
1ใหญ่ก่อนอ่ะ 7แล้วก็อีก2ข้าง8
เจ็ดเลย
9
เก้า
9 9คูณ3ได้เท่าไหร่
9 3
27
27
27
27อ่ะ
อ๋อแต่อันนั้นมันสาม
พี่ต้องเอาพี่ต้องเอาทั้งหมดเนี่ย9ส่วนแล้วก็เอาอีเนี่ยอีที่เหลือเนี่ยไปหารใส่ให้หมด จบ เพราะเธอเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่แต่ไอปลาง่ายไอปลานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวหมดเลย เพราะนี่มันเหลือเยอะพี่ก็ต้องทำเกล็ดเยอะแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไร จะยัง
ไม่เข้าใจ
มีทั้งเก้าเก
พอดีกับตัว
ไม่
ตเหรอ
ยังไม่รู้เรื่อง
พี่ได้ทั้งหมด 9 ไม่พี่ต้องมีทั้งหมด9เกตคือหน้า 4
ยังไม่รู้เรื่อง เก้าเกต
อ๋อ
ข้างอีก 2 ก็เป็น6แล้วนะ
ข้างอีกสอง เป็นหก
อ่ะข้างหลังอีก1
ข้างหลังอีกหนึ่ง
ข้างหลังอีก 1
ข้างหลังอีกหนึ่ง
ข้างหลังข้าง
แล้วข้างหลังข้างกลางหลังอีก1 นับต่อสิก็
หนึ่งสองสาม
ข้างหลัง
9
หนึ่งสอง
เนี่ย
จ้ะ
สาม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สี่
กลางนี่อีกหนึ่งเป็น
ห้าหก
เออ
สาม
เออแล้วข้างข้างข้าง
หกกับสามเป็นเก้า
แล้วข้างในเป็นหก โอ้ย
ไม่ 1 2 3 4หันหมุนตัว
งงแล้ว
ห้า
5 6 7 8หันตัวหันตัว
ห้าหกเจ็ด เก้า
เก้า
9
เออ
เก้า
ถ้ามันไม่พอก็10 11
เออ
มีเกต
11เกต
ก็ไล่มันไปจนกว่ามันจะได้
มีเกตกลางหลังด้วยเหรอ
เกตกลางหลังสำคัญที่สุด11เกต
แหละ
เกตละ4เซนก็ได้อ้าวคูณไปเนี่ย
คุณครูเกตหลังเกตกลางหลังยาวเท่าไหร่
ยาวให้เยอะ15เซน
เออ
15 เซน
อ่ะ
ต้องนั่นนะลงไปถึงก้นนู้นเลยนะ
ประเด็นเนี่ยกลางหลังจะอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
ถ้าคำนวณนะกลางหลังจะอยู่ตรงนี้แหละแต่ตอนนี้เธอไปวัดให้ได้นี่ก่อน11เกตตรงไหนก็ได้ เนี่ย1 2แบ่งไปเลย3ไล่มา4 5 6 7 8 9 10 11
ให้ได้ 11เกต
แล้วก็เกตละ4ไปเลยอ้าว4 4 4 4 4
ข้างละสอง
สี่เก้าสามหก
อืม
แล้วเวลาเย็บเย็บสองชิ้นติดกัน
ใช่อันนี้ 2 ชิ้นติดกัน
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครไอ้ตรงนี้ก็ชิ้นเดียวแต่อันนี้ต้องติด
อ๋ออันนี้ อ๋อ อ๋อ อันนี้เย็บสองอัน
เพราะนี่มันชิ้นป้าย
ติดกันเลยใช่ไหมครูเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่
ลึกเท่าไหร่คะเกต
ถ้าชิ้นหน้าเนี่ยฝั่งเนี้ยคือทั่วกันเนี่ยคือ10 10 10 10
10เกต
10 ให้หมด
10 เซน
แต่ไปชิ้นอีกกลางหลังเนี่ยที่พี่ต้องเย็บ15
15 เซน
เกตเดียวแต่กลางหลังเนี่ยให้เกตเยอะได้ก็คือ5
เกตเดียว
5ไปเลย
ห้าห้า
แล้วเดียวไปแต่อันอื่นเนี่ย4
ค่ะ
4 4 4 4 8 4 4 4 4 ต้องเกตเยอะสิไอ้นี่มันเอวเล็กตูดใหญ่ช่วยไม่ได้
เก็บเยอะมาก เก็บเยอะมาก
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะครู
ทุกจุด
ทุกจุดเลย
อย่างสมมติว่าคุณครูคำนวณไว้แล้วว่าตรงนี้
ตรงนี้ก็สิบอ่ะ ด้านข้างก็สิบอ่ะครู
อันนี้1เกตใช่ไหมใช่
อ่า
อันนี้ก็4 4อันนี้เกตที่2ใช่ไหม4 4อันนี้เกตที่ 3มา8เลยเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงกลางแล้ว
สอง
ตรงนี้อาจจะเว้นไปยังไม่ต้องทำก็มาทำข้างหลัง
แปด ก็สี่เลยเหรอคะ
เพราะนี้เป็นตัวป้ายไม่ต้องเว้นไปอันนี้ไปแล้วนะ4 4ไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้
เพิ่มเอวอีกได้ไหมคะ
เอวหักขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
ไม่ได้
5ไม่ได้5 5ตรงนี้เป็นเกตหลัง แล้วก็เพิ่มไป
เพิ่ม
ไล่ไล่ไล่ไปเลยก็ได้วัดให้เท่าๆกัน
เพิ่มเอวพี่ก็จะไม่พอดี
เพิ่มเอวไม่ได้เธอจะไปเพิ่มทำไมเราคำนวณไว้แล้วเนี่ย อันนี้จะพอดีเดี๋ยวเธอไปเนามา ครูคำนวณไว้เนี่ยพอดีแล้ว
โอ้โห
ไม่จะตกใจทำไมผ้าถุงผืนเบ้อเริ่ม
เออเก็บเยอะจริง
ถ้าที่พวกเราซื้อมาแบบไม่ใช่ผ้าถุงอย่างเงี้ยมันจะเล็กมันไม่เหมือนกันมันแคบไอ้นี่ผ้าถุงนี้มันใหญ่
ใช่ หน้ากว้างเนี่ย
จริงๆผ้าถุงตัวนี้เขาจะไม่ได้เอามานิยมมาทำแบบนี้ไง
เอาไปตัดชุด
ตัวนี้เขาจะมาทำไปตัดชุด
เอาเหรอคะ
อ้าว
อ๋อ
ชิมสิคะ แต่ว่าอันนี้สอนเฉยๆคือถ้าจะให้เล็กตัวเองก็ต้องตัดออกไปนิดนึงคือตัดเส้นนี้ออกไป
2 เมตรได้เปล่าเนี่ยครู
เกินนะแม่
เกินอันนี้เกินนี่ต้อง 2 เมตรกว่า
เกิน 2 เมตรกว่า
ปกติมันเมตร 80
ก็ดูดีขนาดครูวัดผักตรงนั้นยัง 180 เลย
คือปกติถ้าอย่างหอยเนี่ยเมตร 20เอง เมตร20เองอันนี้เขาจะทำผ้าถุงจริงๆแต่อันเนี้ยฝึกไว้ไม่เป็นไรมันทำได้เหมือนกันวิธีคำนวณก็คือแบบนี้แค่นั้นเองเอาก่อนว่าทั้งหมด11เกต
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เอาทั้งที่เหลือ93เซนเนี่ยไปใส่ทั้งหมด11เกตให้หมดจบ
90 11เกตให้มันได้93เซน
เออ
ค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละไปแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็เย็บแล้วก็เนาไว้ก่อนพอเนาเสร็จแล้วมาลองสวมแล้วก็จบ
โอ้โหเก่ง
แต่อันนี้แต่จริงๆผ้าถุงมันไม่กว้างขนาดนี้
อืม
อย่างผ้าถุงไอ้กวางเมื่อวานไอ้ผ้าถุงไอ้ปลาเมื่อวานอ่ะร้อย
ตัดผ้าออกไหมคะครู
ตัดได้นะถ้าตัดได้ตัดเลย
ตัดเอาให้เอาสีเหลืองๆเนี่ยเอา
ฮะ
ฮะ
ไม่เอาสีเหลืองๆข้างในเนี่ย
ไม่เอาสีเหลือง
อ๋อ
ข้างในเนี่ย
ตัดอย่างนี้ก็ได้
เนี่ยค่ะ
นี่ตัวเองตัดเดี๋ยวตัวเองลอง
ค่ะ
อ๋อ
นุ่งก่อนว่าสวยไหมก่อนนะถ้าสวยครูก็ไม่อยากให้ทิ้ง
อืม
คือเดี๋ยวป้ายมันจะน้อยเกินไปพี่ลองใส่ดูก่อน
เพราะว่ารัด
ตัวเอง
ป้าย
ตัวอ้วน
ตัวใหญ่อยู่
น้อยไม่สวย
ใช่ไหม
นะ
รัดตัวอ้วน
เดี๋ยวป้ายมันตื้น
เดี๋ยวป้ายมันตื้นครูก็ว่า11ได้อยู่
อ๋อค่ะ
คือ
เออเพราะว่า
มานี่แล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้อย่าสวมไปเลย อย่าเหยียบตัวมั่วเดี๋ยวมันก็พัง
คือเข้าใจ
เออเข้าใจแล้ว
ว่าไอ้รัฐไม่รู้เรื่อง
ไม่มันไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่า
ตอนแรกแอมก็ไม่รู้ตอนนี้แอมเข้าใจแล้ว
เนี่ยอาจจะเยอะไปแล้วเห็นป่ะ
คือ ด้วยความว่าผ้าถุงมันใหญ่มาก
มันก็จะตัดได้นี่ไงเนี่ยเอาเท่านี้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยเนี่ย เนี่ยอ่ะเราจับตรงนี้เนี่ยเอาแค่นี้ก็พอเนี่ย
ผ้าถุงมันใหญ่มาก
อาจจะไปดึงเยอะสิเอาแค่อยู่ตรงกลางเออเนี่ยเนี่ยรัดตัดทิ้งไปเลยเนี่ยตัดทิ้งไม่ต้องเท่านี้เนี่ย
อืม
ตัดทิ้งไป20 เซน
วัดก่อนเออว่าเท่าไหร่เนี่ย กี่เซนโอ้เอาใส่อันนี้ก็ครูบอกแล้วมันเยอะเอานั่นแหละ
ตัดอันนี้ตัด
30 เซนไม่ใช่ไม่ใช่ครู
เข้าใจแต่ว่าจะวัดว่ากี่เซน
อ๋อ อ๋อค่ะ
สาม ตัดไป 2 ทบเลยเหรอ
คูณ 2 ไม่ตัดเออแล้วคูณ2 25ตัดไป50เซนจากเนี้ยวัดมา50เซนแล้วตัดทิ้งเลย
โหครึ่งเมตรเลยนะ
ก็ต้องเยอะต้องเยอะไง
ตรงนี้เอามา
อย่างนั้นอย่างละ25
25
ไป ใช่ไหมอีเนี่ยคือต้องไปล็อกไว้ก่อนว่าอีเนี่ยมันคือ
ไม่สอนเสื้อยืด เออสอนทำเสื้อยืด
ใครเนี่ยเดินไปเดินมานะ
รู้เรื่อง
อ๋อไอพี่ยี เนี่ย
ไอ้ยี่
แค่จับได้อย่างนี้ก่อน
เนี่ยอันนี้ก่อนเพราะว่าตัวเนี้ยขอบมันจะเข้าพร้อมกัน
เออให้มันจับได้อย่าง
พี่ต้องได้ตรงนี้ก่อนแล้วพี่ก็วัดจากเนี่ยมาถึงนี่
ค่ะ จับ
ได้กี่เซน แล้วก็หารด้วย11พี่ก็จะเหลือเป็นเกล็ดเล็กๆตรงนั้นอ่ะพอเสร็จตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้พี่มันไม่ได้เอียงอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวตรงนี้มันเย็บเกล็ดเย็บเกล็ดเย็บเกล็ดมันจะสวยอย่างนี้
อืม อืม
นี่มันจะต้องเป็นเส้นตรงไม่ใช่มันเอียงอย่างเมื่อกี้ ไปทำเกล็ด
ครูแล้วถ้าทำแบบนี้
อันนี้ไปล็อกก่อนเย็บล็อกก่อน
ข้างล่างมันจะยาวลงมาไหม
ไม่อยาก
แค่ทำแค่นี้ไม่ต้องดึงอะไรเลย
เพราะ ไม่ต้องดึงเพราะเดี๋ยวตอนเข้าเอวค่อยดึง เดี๋ยวตอนเข้าเอวเรามาใส่ก่อนถ้ามันคือจริงๆแล้วถ้าเราต้องการให้มันไม่เอียงดึงขึ้นไปเลยเซนหนึ่งมันได้เลยดึงเนี้ย
ดึงข้างไหน
ดึงข้างเนี้ยกับข้างเนี้ยดึงตรงเนี้ย
ข้างละเซน
อันนี้เข้าขึ้นไปเซนอันนี้ก็เข้าขึ้นไปเซนก็จบ
เออ อ๋อ
อ่ะไปเย็บตรงนี้ก่อนเนี่ยให้ติดกัน
6:30 อ่ะใช่อาบน้ำ
เนี่ยอันนี้ติดกันก่อน
<laughs>
หลังก็หักเยอะ
เนี่ยเขาก็จะต้องเพิ่มเกล็ดหลังอีกนิดนึงที่เขายังไม่ได้เพิ่ม
คือทำเกล็ดหลังลึกลงไปก็ได้นี่ครู
ใช่เพราะนี่เขาเนี่ยเดี๋ยวต้องเย็บลงไง เนี่ยตรงนี้เพราะว่าอันเนี้ยเขาจะเอาแค่7
อืม
เขาไม่ได้เอา11เขาเอา9มันก็เลยต้องไม่ได้มีเส้นเกล็ดนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องทำให้เขา
อ๋อเขาไม่ได้ทำเส้นเกล็ดกลางเหรอ
ใช่เขาไม่ทำเส้นเกล็ดกลางเขาทำแค่9ไงอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวครูขีดรอบเอวให้
ถ้าสมมติไม่ทำเส้นเกล็ดกลางแต่ว่าข้างหลังข้างละสองเนี่ยทำให้มันลึกลงได้ไหม
ได้เหมือนกันก็ต้องทำขอบเอวใหม่ ได้ แต่ว่านี้เดี๋ยวต้องขีดขอบเอวให้เขา แต่ถ้ามีหุ่นก็จะดีก็ใส่หุ่นไปเลย
หุ่นตัวเท่าไหร่เหรอ
หุ่นตัวละ700 800
หุ่นนี่ข้างในทำจากอะไรถึงจะดีกระดาษหรือว่า
จริงๆต้องมีฟองน้ำหน่อยๆถึงจะดี
ส่วนใหญ่มันก็มีบุฟองน้ำแต่ว่าเป็นผ้ายืดเป็นอะไรพวกนั้นไม่ใช่เหรอครูแต่ผ้าดิบน่าจะดีกว่าเนาะ
ดีกว่าสิ ดีกว่ามองตากูอ่ะ อันนี้กูเผื่อลดขอบเอวลงแล้วนะ
ไหนคะ อยู่หัวหินอยู่เหรอ
เอาพอไหม
เหรอ
เดี๋ยวกูขีดให้ใหม่
เข้า ตามที่ครูขีดให้เลยใช่ไหม
มัมถ่ายไว้ด้วย คราวนี้พอเราได้เราก็มาแต่งเส้นเอว เส้นเอว แต่งเส้นเอวให้มันเสมอเหมือนกัน อันนี้ก็หักลบขอบไปแต่บางคนก็ไม่เยอะขนาดนี้แต่อันนี้พี่เขาเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่เขาก็จะ ตรงนี้หายไปเยอะต้อง
ถ้าเกิดเราตัดให้คนอื่นค่ะครูเราไม่ได้ลองเขาทำไงอะ
อะไร
ถ้าสมมติตัดให้คนอื่นเราไม่ได้ลองหุ่นเขาอย่างเงี้ย
ไม่เรารู้อยู่แล้วเราก็เอาขึ้นหุ่นเรา
เอว
ขึ้นหุ่นที่ไซส์ใหญ่สมมติว่าเขาไซส์ใหญ่เราก็ขึ้นหุ่นไซส์ตัวใหญ่
อ๋อ
ก็แค่ล่างให้ตรงกับเส้นเอวแค่นั้นเอง เพราะอันนี้มันเอาเอวพอดีพี่นึกออกป่ะพอเอวพอดีปุ๊บมันก็จะซ้นหน่อยๆเราไม่ได้เอาเอวหลวมพี่นึกออกใช่ไหม
พอ อืม
คือตัวนี้ก็คือขึ้นหุ่นเท่านั้น
มัน ขึ้นหุ่นคือประเด็นไม่ใช่คือขึ้นหุ่นเพื่อจะแค่โค้งเอวเพราะว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า
อืม
ตอนที่เราคำนวณพี่เอาเอวจริง
ค่ะ
นึกออกไหมแล้วหารจำนวนเกต
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าพอเราทำเสร็จเราก็ต้องมาขีดเส้นไงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เส้นตรงนี้เพราะพี่ต้องมีขอบเอวอีก
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยที่พี่ทำไปครั้งแรกเนี่ยคือมันพอดีเอวเป๊ะ เพราะฉะนั้นมันต้องตัดออก
อ๋อ ตัดออกแล้วก็มาทำเอวใส่ใหม่
ตัดทิ้งไปแล้วทำเอวใส่ใหม่
เหมือนเราใส่กางเกงเหมือนแต่ขอบกางเกง
ถูกต้อง
อ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าพี่ไปทำจริงๆไอ้เนี่ยพี่ต้องไปวางกับขอบเอว
ค่ะ
ส่วนไอ้เนี่ยมันเป็นข้างล่างตรงข้างล่างและนี่คือขอบที่ขึ้นไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ขี้เกียจพี่ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปวางผ้าขอบแข็ง แล้วทำขอบเอวโค้ง
แล้วก็
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบผ้าเหลือน้อยก็ทำขอบเอวตรง
อ่า
เนี่ย พี่ไปเย็บล็อกเส้นตามที่ครูขีดมา
ค่ะ
แล้วพี่ก็ เอาผ้าจะทำขอบตรงหรือขอบโค้ง
ขอบโค้งใส่สบาย
อ่ะถ้าขอบโค้งพี่ก็ต้องตัดตัวนี้นะ
ตัด
ตัดอันนี้ออกมาแล้วไปวางผ้ากาวเท่านี้
ตัดตัวนี้ ตัดออกเข้าเส้นเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเผื่อเย็บ
เผื่อเย็บเผื่อเย็บ
แต่ว่ารอบบนเนี่ยพี่ใช้ตามนี้เลยไง
อ๋อตามนี้เลยแล้วก็ตัดผ้ากาวออกมาเลย
ตามนี้เลย ใช่ตัดผ้ากาวเท่านี้เลย
อ๋อ ค่ะนิ้วหนึ่ง
ขอบเอา3 เซน
3 เซน
ไม่ต้องเยอะเพราะมันเป็นขอบโค้ง